ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Financial Mindset ช่องที่จะพาคุณมาปรับความคิดและมุมมองด้านการเงิน เพื่อเปลี่ยนชีวิตและสร้างอนาคตให้มั่นคง ยั่งยืน และนำไปสู่อิสรภาพทางด้านการเงินของคุณไปตลอดชีวิต หัวข้อวันนี้คือ กลยุทธ์การจัดพอร์ตแบบผสมผสาน Core Satellite วันนี้เราจะมาพูดถึงกลยุทธ์การจัดพอร์ตการลงทุนที่ก้าวหน้ากว่าการแบ่งแบบ 50 ต่อ 50 ทั่วไป นั่นคือ กลยุทธ์ Core Satellite หรือการจัดพอร์ตแบบแกนหลักและส่วนเสริมครับ นักลงทุนส่วนใหญ่มักประสบปัญหาในการตัดสินใจว่าจะเล่นเกมแบบปลอดภัย Safe ด้วยการลงทุนในกองทุนดัชนี หรือจะเล่นเกมแบบหวือหวา Aggressive ด้วยการลงทุนในหุ้นรายตัว กลยุทธ์ Core Satellite ได้รับการออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะ กลยุทธ์นี้คือการผสมผสานสิ่งที่ดีที่สุดของทั้งสองโลก ใช้แกนหลัก Core ที่มั่นคงและต้นทุนต่ำ เพื่อสร้างผลตอบแทนตามตลาดอย่างสม่ำเสมอ และใช้ส่วนเสริม Satellite ที่มีความเสี่ยงสูงกว่า เพื่อสร้างโอกาสในการทำกำไรที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของตลาด วันนี้เราจะมาเจาะลึกวิธีการจัดโครงสร้าง การบริหารจัดการ และการประยุกต์ใช้กลยุทธ์นี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ โครงสร้างของพอร์ต Core Satellite แบ่งออกเป็น 2 ส่วนที่มีวัตถุประสงค์แตกต่างกันอย่างชัดเจน ส่วนที่ 1 แกนหลัก The Core ความมั่นคงและสม่ำเสมอ สัดส่วนมักจะเป็นส่วนใหญ่ของพอร์ต เช่น 70%ถึง 85%วัตถุประสงค์ สร้างผลตอบแทนที่สอดคล้องกับตลาด เน้นความเสถียรและต้นทุนต่ำ สินทรัพย์ที่ใช้ กองทุนดัชนี เช่น ดัชนี S&P 500 ดัชนีรวมตลาดโลก MSCI World กองทุนรวมตลาดหุ้นไทย ตราสารหนี้ พันธบัตรรัฐบาล หรือกองทุนตราสารหนี้คุณภาพสูง บทบาท เปรียบเสมือนเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ ที่แล่นด้วยความเร็วคงที่ ช่วยให้พอร์ตไม่ผันผวนรุนแรง และทำหน้าที่เป็นฐานที่มั่นคงในการเติบโตในระยะยาว ส่วนที่ 2 ส่วนเสริม The Satellite โอกาสในการทำกำไรสูง สัดส่วน ส่วนที่เล็กกว่า เช่น 15%ถึง 30%วัตถุประสงค์ สร้างผลตอบแทนที่สูงกว่าตลาด เน้นการเติบโตเฉพาะทาง สินทรัพย์ที่ใช้ หุ้นรายตัวที่คุณวิเคราะห์แล้วว่ามีโอกาสเติบโตสูง กองทุนตามธีม เช่น กองทุนเน้น AI พลังงานสะอาด หรือ Biotech สินทรัพย์ทางเลือกที่มีความเสี่ยงสูง เช่น ตราสารหนี้ผลตอบแทนสูง หรือสินทรัพย์ดิจิตอลในสัดส่วนที่จำกัด บทบาท เปรียบเสมือนเรือเร็วขนาดเล็ก ที่สามารถหลีกเลี่ยงอุปสรรค และเข้าถึงโอกาสที่ซ่อนอยู่ในตลาด เพื่อเร่งอัตราผลตอบแทนรวมของพอร์ต การนำไปใช้และการบริหารจัดการพอร์ต การนำกลยุทธ์ Core Satellite ไปใช้ ต้องอาศัยการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ 2 ข้อ 1. การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์กำหนดสัดส่วนตามความเชี่ยวชาญ สำหรับมือใหม่ ควรกำหนดสัดส่วน Core ที่สูงมาก เช่น 85% Core และ 15% Satellite เพราะการลงทุนในส่วน Satellite ต้องอาศัยความรู้และเวลาในการติดตามที่สูง สำหรับผู้มีประสบการณ์สูง สามารถเพิ่มสัดส่วน Satellite เป็น 30%ได้ แต่ต้องแน่ใจว่าการตัดสินใจลงทุนในส่วนนี้มาจากการวิเคราะห์ที่เจาะลึก ไม่ใช่การเก็งกำไรตามกระแส 2. การบริหารจัดการ การปรับสมดุลคือกุญแจสำคัญ ความเสี่ยงหลักคือ หากส่วน Satellite ทำกำไรได้ดีมาก สัดส่วนของมันอาจพุ่งขึ้นจาก 20%เป็น 40%ทำให้พอร์ตมีความเสี่ยงสูงเกินกว่าที่คุณรับได้ วิธีแก้ ทำการ rebalance เป็นประจำ เช่น ปีละ1ครั้ง หรือเมื่อสัดส่วนเบี่ยงเบนจากเป้าหมายเกิน 5%การปฏิบัติ หาก Satellite โตเกินไป ให้ขายทำกำไรจากส่วน Satellite แล้วนำเงินไปซื้อเพิ่มในส่วน Core ที่ช้ากว่า หาก Satellite ขาดทุน ให้ซื้อเพิ่มในส่วน Satellite เพื่อให้กลับสู่สัดส่วนเดิม ซึ่งการซื้อในช่วงราคาต่ำ ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ อยากฝากข้อคิดสำคัญ 3 ข้อเกี่ยวกับกลยุทธ์ Core Satellite ไว้กับผู้ฟังทุกท่านครับ 1. ใช้ Index Fund เป็นพื้นฐาน จงอย่าพยายามเอาชนะตลาดด้วยตัวเองในทุกๆส่วน ใช้กองทุนดัชนีราคาถูกเป็น Core 70-80%เพื่อให้ผลตอบแทนเป็นไปตามตลาดอย่างมั่นคง 2. จำกัดความเสี่ยงในการเก็งกำไร การลงทุนแบบเข้มข้นในส่วน Satellite ควรจำกัดไว้ที่เงินที่คุณรับความเสี่ยงได้ เพราะหากขาดทุนก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อฐานความมั่งคั่งหลักของคุณ 3. วินัยชนะความสามารถ หัวใจสำคัญของกลยุทธ์นี้คือวินัยในการ rebalance ซึ่งเป็นกระบวนการที่บังคับให้คุณขายตอนแพงและซื้อตอนถูกโดยอัตโนมัติ ขอให้ทุกท่านใช้กลยุทธ์ Core Satellite ในการจัดพอร์ต ให้ได้ทั้งความปลอดภัยในการเดินทาง และความตื่นเต้นในการไล่ล่าผลตอบแทนสูงสุดนะครับ ขอขอบคุณที่รับฟัง Financial Mindset ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Financial Mindset ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะมาคุยกันเพื่อปรับวิธีคิด เปลี่ยนวิธีใช้ และสร้างอนาคตทางการเงินไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ